นามสกุลแม่บัวผัน วันพิชะ
แม่บัวผัน
วันพิชะ
วันพิชชะ แม่บัวผันวันพิชชะค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปวดขาไหมคะ
ปัญหาสุข สุขภาพปวดขา
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวการงานติดขัด
การ กับการงาน การเงินก็ติดขัด
การเงินก็ติดขัด
งานเงินมีปัญหา
ใช่ค่ะ เอ่อเกิดอุบัติเหตุรถชนบ่อยค่ะ
ครอบครัวมีปัญหาไหม
บ่ค่ะมี
ครอบครัวมีปัญหา มีปัญหาสามอย่างสุขภาพงานเงิน
ค่ะรถลูกไม่มีกุมารไม่มีเนาะแม่เนาะ
อ่า ที่รู้เลยว่ามีอะไรติดตัวอยู่
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย แท้งก็ไม่มี
มีแต่ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวทำแท้ง มีแต่ลูกสาวทำเราไปยุ่งเกี่ยว
แล้วไปยุ่งเกี่ยวเขาเปล่าบงการหรือเปล่า
บ่รู้จักไหมค่ะ
ไม่รู้เลย
บัดบัดตอนเขาเฮ็ดแล้วจั่งรู้จัก
อ๋อเขาไปทำแล้วถึงมารู้ทีหลัง
อ๋อ ยายรู้ทีหลัง ยายไม่มีส่วนร่วม
ไม่มีส่วนร่วม
อ่า ยายไม่มีส่วนร่วม กุมารไม่มี สักไม่มี ขันไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย ปวดอะไรสุขภาพ
ปวดขาปวดเข่าค่ะ
ปวดขา
ปวดขาปวดเข่า
ขาเข่า อ้าว ท่านเทวดาไม่มีเหตุอะไรมาเลย เป็นกรรมจากตรงไหน
ท่านเอ๋ยถามมาเช่นนี้เลย ตัวข้าเลยพอเข้าใจนั่นแหละหนอ พอเห็นกรรมเลือนลางนั่นแหละพอ เป็นกรรมเก่าหนอส่งผลนั่นแล
อ่า ชาตินี้ไม่มีปัญหา ชาติที่แล้ว ชาติก่อนนู้นอาจจะมีปัญหา เช่นอะไรท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยคงเกี่ยวกับสัตว์แล นั่นแหละหนอเคยทำไว้แหละท่าน หักขากบขาเขียดกันแหละกัน ขาตั๊กแตนกันนั้นนั่นแหละหนอ ขาแมลงกันไว้นั่นแหละพอ จึงส่งผลหนอให้เป็นเช่นนี้เอ๋ย
ชาตินี้ก็มีไม้กบเขียดเล็กน้อย อ่า ไม่ต้องชาติที่แล้วหรอกชาตินี้ก็มี ตั๊กแตนก็ด้วย ตามภาษาเด็กบ้านนอก อ่า
นี่แหละท่านเอ๋ยส่งผลแล้ว ส่งผลแล้วกรรมเก่ากรรมใหม่หนา จึงให้เดือดร้อนในกายนั่นแหละครา ไม่ต้องหาตัวใดให้เห็นชัดเอ๋ย
อ่า ที่เธอมีปัญหาเกิดจากสรรพสัตว์ที่ไปรังแกเขา หักขากบ หักขาเขียด ขาตั๊กแตน แมลงทั้งหลาย ทุบหัวปลาด้วยเปล่า มีบ้าง
ปูก็ด้วยแหละท่านเอ๋ย
บ่ใคร
มีครบ
ทุกอย่างเลยนั่นแหละหนอ
แต่ก่อน
แต่ก่อน
คือบ้านนอกอ่ะ
บ้านนอกก็
มันมัน
ทำแหน่น่ะค่ะ
มันถูกปลูกฝัง
แต่ว่ามามาเริ่มเซาอยู่หว่างนี้ล่ะค่ะ
ขาใครใครก็รักใช่ไหมท่าน ขาใครก็ขารักนั่นแหละหนา ขาใครขามันนั่นแหละครา มายุ่งกับขากูหนาทำไมเอ่ย
อย่ามาอ้างว่าบ้านนอกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มันนอกเลยหรือใครก็ช่างหนา ชีวิตใครชีวิตมันครา ใครเล่าหนาก็รักตัวกลัวตาย
จะมาบอกว่าวิถีชีวิตชาวนาชาวสวนชาวป่าจะต้องฆ่า จะต้องแกงจะต้องต้มจะต้องหักขาหักแขนไม่ได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย กฎแห่งกรรมเห็นเลยอย่างนี้นั่นแหละเอ๋ย
อย่ามาอ้าง สรุปแล้ว ว่าจะเป็นคนที่ไหนก็ตาม ห้ามรังแกสัตว์พระตามที่พระพุทธเจ้าบอก ปาณาติบาต
ใช่แล้ว
ข้อนี้ให้ระวังเลย สัตว์เล็กสัตว์น้อยส่งผลหมด
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ชาตินี้ก็ฆ่าปลาไปหลายตัวเพราะต้องแกงใช่ไหม
จ้าต้องแกงเลี้ยงครอบครัว
อ่า
ต้องแกงเลี้ยงครอบครัว
แกงเลี้ยงสามีภรรยาพ่อแม่ลูกเต้า
เลี้ยงแม่
ก็เป็นกรรมส่งผลให้ขาเข่ามีปัญหา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
และงานเงินงานกับเงินไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย
ทำไมไม่เกี่ยวเหล่าท่านหนา มันเป็นกรรมหรือเปล่าครา ก็ส่งผลหนาให้เห็นทุกข์นั่นไง
ให้ติดขัดเลย ติดเขาเดินไม่ได้ ขาเขาขัดเงินก็ขัดด้วย
ใช่แล้ว
อ่าตามนี้
อย่าสุขเลยนั่นแหละหนา กรรมเก่ากรรมใหม่นั่นแหละครา
อืม
ส่งผลแล้วหนาให้เห็นเช่นนี้เอ๋ย
อืม อ้าว ขอเคลียร์ไหม
จ้ะขอเคลียร์
พร้อมจ่าย
ตั้งจิตอธิษฐาน ขออโหสิกรรมกันนั่นหนอ สัตว์ใดแต่ก่อนแต่ชาติก่อนมา ชาตินี้หนาด้วยแหละเอ่ยด้วยข้าเอ่ยล่วงเกินท่านไว้ รู้เท่าไม่ถึงใจนั่นแหละหนอ อาจเบียดเบียนท่านให้ทุกข์ทรมานพอ เคยหักคอหักขาท่านนั่นไว้ กบเขียดเอ่ยตั๊กแตนนั่นแหละหนอปลาก็ด้วยอะไรเอ่ยนั่นแหละทุกสัตว์เอ่ยวันนี้เลยข้านี้หนอขออโหสิกรรม อย่ามีเวรมีกรรมอีกนักเลยข้ายอมรับผิดด้วยใจยิ่ง ขอยอมรับด้วยใจจริงนั่นแหละนะบัดนี้ขออโหสิกรรมคา ให้ข้าหนากับท่านให้ขาดจากกันข้านั่นหนอจะบวชให้สามสิบวัน เอาบุญนั้นไปเกิดเสียเถิดเอ่ย
อ่าสามสิบวันเลย โอเคเปล่าอ๋อยอมจ่าย
ชุดขาวสองชุดแหละท่านเอ๋ย ปล่อยสัตว์เลยให้มากนั่นแหละนะ มากกว่าอายุเขานั่นแหละคราทั้งปลาหนอกุ้งหอยปูปลาเอ๋ย
ปล่อยสัตว์ทุกชนิดที่หาได้ หอยขมอะไรก็ปล่อยกันไปให้ได้เยอะที่สุด ตามนี้ สังฆทานหนึ่งชุดได้เปล่า
ได้อยู่ท่านเอ๋ย ให้เน้นปล่อยสัตว์เลยนั่นแหละนะ
อ่า
เพราะทำไว้มากมายกันแหละคราปล่อยให้มากด้วยนะจะได้หายเจ็บปวดไง
อ่าอ่าอ่าชุดขาวสองชุดนะ พร้อมจ่ายเปล่า เดือนไหน
บวชได้เมื่อไหร่คะแม่
ได้ไปเคลียร์กัน
ประมาณเดือนไหนคะ
ประมาณเดือนเดือนนี้แหละค่ะ
อีกกี่วันจ๊ะ
เดือนภายในเดือนนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์
อันวันที่เท่าใดก็ไปเคลียร์
มกรานี้จะเริ่มที่จะมาบำเพ็ญให้
แม่เป็นอันสิมาตอนใดสิได้สิได้มานำ
ก็จะดีขึ้น อ่า จบ
จ้ะ
แม่บัวผันตามนี้ อ่า ไปได้